สาวกคนหูเล็กต้องฟังทางนี้ค่ะ วันนี้ได้สายคล้องแมสมาใหม่จากร้านน้ำพริกชวนเปนะคะเป็นไหมคะเวลาที่ใส่แมสที่ไรอะค่ะ
เคย
แมสหลุดออกจากหูตลอดเลยอะค่ะ มันไม่ค่อยอยู่เราก็เลยต้องมีตัวช่วยนะคะ นั่นก็คือสายคล้องแมส สายคล้องแมสที่ได้มาวันนี้นะคะ จะเป็นตัวการ์ตูนของซาริโอค่ะ ก็จะมีคุโรมิคิตตี้แล้วก็ไมเมโลดี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ ว่าลายอะไรน่ารักที่สุด ที่ร้านเขาก็จะมีตัวการ์ตูนให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพิงชอบตัวละครซาริโอนะคะ ก็เลยเอาซาริโอมาค่ะสายของเขาอะค่ะ
ตรง
จะมี detail เป็นดอกไม้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น My Melody นะคะ น่ารักมากค่ะ ตัวสายของ My May จะเป็นจุดๆสีชมพูค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองใส่แมสให้ดูด้วยนะคะ ปกติแล้วเวลาที่ทุกคนใส่แมสทุกคนใช้สายคล้องแมสไหมคะ เมื่อก่อนพิงก็ไม่ใช้นะ แต่เดี๋ยวนี้ใช้แล้วติดใจค่ะเพราะว่าเป็นคนหูเล็กมากๆเลยค่ะ
เพราะ
เวลาที่ใส่แมสแล้วไม่มีสายคล้องแมสแมสก็จะหลุดตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่แมสกับสายคล้องแมสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหูของพิงจริง ๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่แมสให้ทุกคนดูนะ จะเห็นว่าหูมันเล็กมากๆเลยค่ะตอนนี้พิงก็หมดปัญหาแมสร่วงแล้วค่ะ
ตอน
เพราะว่ามีสายคล้องแมสน่ารักน่ารัก